มือนีเข้าซีมาแนะนำวิธีการแหลกเปลี่ยนเงินในแอป bc el 1สนับคนทีโบหุเนาะขันตอนทวิตแฮ่เข้าเปิดเข้าแอป bc el 1หรือว่าแอปธนาคารการขาวทางประเทศเนาะให้เข้าพิธีเมนูตลาดแหลกเปลี่ยนเนาะยูวันตานลุม ตัวนี้แมนจะเป็นหนาลักเนาะจะแสดงสกุลเงินอันตราแลกเปลี่ยนต่างๆให้เข้าเขาไปทีเมนูตลาดแลกเปลี่ยนสําหรับหน้านี้แมนเข้าสามารถแลกเป็นเงินใดสามสกุลเงินเนาะก็คือเงินดอลลาร์เงินบาทและเงินยวนเขาจะลองแลกเงินบาทเนาะตัวนี้แมนจะเป็นกราฟแสดงให้เราเห็นอันตราแลกเปลี่ยนขึ้นลงลง,ลงเนาะในหนึ่งมือแมนจะบ่บคงมที สำหรับรายการถึงแมนจะเป็นคนที่ต้องการสื่อและคนที่ต้องการขายเนาะจะสจแสดงเลยนะเราเห็นถ้าหากว่าเขาต้องการสื่อให้กดสื่อเทา,าต้องการขายใค้กดขายตัวนี้เขาจะลองกดขายเนาะซึ่งว่าธนาคารจะจํากัดอัตราเหล็กเปลี่ยนเนาะในแอปนี้ก็คือตามสูตรแมนหกหาสี่ละกัสูงสูตรเกินหกเจ็ดสามนั่นเองเทาจะลองกําหนดอัตราเล็กเปลี่ยนเนองเนาะ เอาเป็นหกหาเก่าจุดสองเนาะตามทีคนของการซื้อ,อสำหรับการแลกเปลี่ยนแมนจะมีค่าธรรมเนียมเนาะถ้าว่าเฮ้าต้องการแลกเปลี่ยนหนึ่งพันบาทแมนจะเสียค่าธรรมเนียมสามบาทและถ้าเฮ้าต้องการแลกเปลี่ยนหนึ่งมืนบาทเฮาจะเสียค่าธรรมเนียมสามสิบบาทเฮ้าจะลองใส่สามหมื่นบาทเนาะ มนจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่เกืบสิบบาทซึ่งว่าแอปนี้เมนจำกัดการแลกเปลี่ยนก็คือสามหมื่นบาทต่อคนต่อมือเนาะในบัญชีตัวนี้เฮ้าจะลองทดลองแลกเปลี่ยนหนึ่งหนึ่งร้อยบาทก่อนเนาะจะได้ยอยู่หกสิบห้าพันสำหรับยุดประสงค์เมียนให้เฮ้าเลือกตัวใดก็ได้เนาะตัวนี้เฮ้าจะเลือกเป็นขาสินค้าหลังจากนั้นให้เฮ้ากดยืนยันการแลกเปลี่ยนเนาะกดเลย ฐานอการขาย100บาทตือบอในเลทหกหากเก่าก็ยืนยันไปหลังจากนั้นให้เข้ารอถาเงินเขาเนาะระบบจะทำการแหลกเปลี่ยนให้แป๊บเดียวหลังจากนั้นเมนเงินจะเข่าเองอัตโนมัติเนาะสามารถกดเสกไดในรายการเคลื่อนไหวกองขอความ ก็จะเห็นรายละเอียดเนาะเงื่นทีใดครับราคา,าทั่มเนียมทีหักไปอ่ามาหนีก็ถือว่าสําเร็จการแลกเปลี่ยนเนาะถือว่าไดแทเอ่าเฮาจะมาบอกถึงขอดีของการแลกเปลี่ยนเงินในแอป bc one นี้เนาะมีขอดีก็คือสามารถแลกเปลี่ยนไดแท้เนาะบ่ต้องกังวล ถ้าเทียบกับการแหลกเปลี่ยนอยู่ข้างนอกเนาะแหลกเปลี่ยนกับคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์เนะเาะเทาจะมีความเสี่ยงก็คืออาจจะถือหลอกลวงตัวตมเนาะโอนเงินไปแล้วบได้เงินโอนกับถืกบล็อกหรือว่าปิดนี้เลยแต่ว่าเท้าเหล็กผ่านแอปนี้มันจะจะได้แท้เนาะแล้วก็ถือกฎหมายพร้อมแล้วก็อัตราเหล็กเปลี่ยนก็ถือว่าค่อนข้างไกลาเคียงกับนี่น้องเนาะ สะดวกแล้วก็วงไงว่เนาะถ้าเข้าแหลกเปลี่ยนในอัตราที่เข้าต้องการสื่อแลขายในนี้เมนสามารถหับเงินใดทันทีเลยแต่ว่าก็มีขอ้อเสียอยู่คือกันสําหรับการแหลกเปลี่ยนในนี้ก็คือเข้าต้องเข้าสามารถแหลกเปลี่ยนไดในวันจันทร์หาวันศุกร์เท่านั้นเนาะแล้วก็เวลาเก่ามุ่งคืนหาสามมุงนเท่านั้นถ้าแหลกใกลม่วงเมนจะบ่สามารถแหลกเปลี่ยนไดและอีกอย่างก็คือเข้าต้อง เล็เปลี่ยนในเลท,ทีเขากําหนดเนาะถ้าเท่าส่เลทีสูงเกินจากที่เขากําหนดกน็อาจจะบอสามารถเหล็กเปลี่ยนได้ราะวหลักการการเฮดเวียของแอปนี้ก็คือการจับคููการเหลกเปลี่ยนเนาะซูมิว่าคอยต้องการขายบัตในเลทหนี้แล้วอีกคนหนึ่งต้อการซื้อบาตในเลทหนี้ถ้าเท่าขายในเลท,ทีคือกันมันก็จะจับคููแล้วก็เหลกเปลี่ยนกันให้อัตโนมัติเองเนาะ ถ้าว่าเ้าตั้งเลทอัตราเลขเลียนสูเงเกินไปก็จะมุ่ยคนซื้อการเลขเปลียนของเฮ้าก็จะบสสำเร็จนั่นเอง